ครับ ต้นรออยู่รอดักอยู่ครับผม
จับอยู่บนฮะ
เอ้า ฮึบ เต็มคลอง
เล็กนี่หว่าอุ้ยโดนของฉันโดน
วิ่งโดดหนีเลย กระโดดหนีเลย โดนไหมโดนไหม
โดดไปแล้ว
โดดหนีไปแล้ว
ขอก็ทำดูขอก็ทำดิ
จะทำตัวโอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่อุ้ยเป็นโล
โอ้ยตัวแดงเลย
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งเลยวันนี้เจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยข้างหน้าขึ้นอีกฝั่งนู้นก็ได้ด้วย
คนหน้ามีบางเลยเนี่ย บางได้อีกเยอะ
มันว่าไงอะไล่ปลาให้แล้วอะ เป็นไงเนี่ยเฮ้ยนี่ไล่ไปให้
ตัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ยเดินไปดูดิกี่นิ้วนะ
วิ่งเป็นฝูงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไป
ออกขวาออกซ้ายดีวะ
เอาไหนดีวะ
ออกนี้น่าจะไปไกลกว่า
ถ้าตรงนี้จะไปถนนใหญ่ได้
แบบนี้ดีกว่า
หลุดเหรอเมื่อกี้ปลากระโดดหนีเหรอ
ดูเราทำแม่งเล่นเต็มหมดเลย
ใช่ โอ้โห หลุดเข้านู้นนะเด็ก
บอกแล้วทำแม่งเล่นหมดเลย โอ้ไซส์นี้ไซส์สวยนะนี่ตัวนี้
แดงเลยครับ
แดงแต๊ดเลย
เต็มคลองเลยอ่ะ
เต็มคลองจะไปหนีไปไหนได้อะ
มันนอนอยู่ดีมันเอามันขึ้นมา
ว่ากูนอนอยู่เฉยๆแล้วมึงเอากูขึ้นมาอีกแล้ว เน้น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 โหได้อีก3ตัวนะตัวนี้ตัวใหญ่ตัว3นิ้ว
ไป พอก่อนโอ้ยคุยมันอะ
อะไรมัน อะไร
ไอ้สัตว์ดีดไปต้นเขาไปเก็บตัว
ดีด ดีดดีด
มันบอกว่าไงนะ
อะไรไม่รู้มัน
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียวอะไรมัน เฮ้ยของหมดเลย
เฮีย
ไอ้เหี้ยหนักจัด มันกลางนี่เป็นตัวล่มๆ
ดูตรงไหน เดี๋ยวเราต่อจากกันต่อสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ไปหา
<laughs> ได้อยู่ครับ เอ้า
โอ้
โอ้โห
โห มาหน่อยเลยตรงนี้เลย
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ไปต่อเลย
เอา
ใกล้
โดนเปล่า เอ้ยได้เว้ยได้เว้ย ตัวใหญ่เลย
ตรงนี้
ไม่เอาตัวใหญ่เว้ยตัวทำเนี่ย
ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มี
ตรงนู้นตรงนู้น
ตัวทำเอาใหญ่เยอะวะ ชนหน่อยชนหน่อย
กระตูบนะครับ นี่หนึ่งแต้ม
ไปครับเจ๊ครับ
ปลาตะเพียน
เมื่อกี้ไม่ได้เต็มแม็กเนาะ
เกี่ยวดิ มันเกี่ยวขอบก่อน
เอาอีกทีดิเอาอีกทีดิ
มันเกี่ยวขอบโอ้โห ดูประเด็นนะ
อ้วนชิบหายเลยโอ้ยกลมบล็อกเลย
อ้วนมาก
เลยครับ ต้องใช้6 ศอก2 เซนครับ ทอมครับ11 ศอก5 เซน
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วครับตัวใหญ่ เฮ้ยสองตัว
สองตัวครับ โอ้โห
เราทำมา
น้ำลึกว่ะ
ลึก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 
โอ้โห
โอ้โห
สองตัวมาครับ โอ้โห
โอ้โห
สองตัวเหมือนกัน
สายใหญ่ สามตัว
เอาสามตัว
กูว่าไม่ต้องไลฟ์สดตรงนี้ละมั้ง
เออดิ
ใช่ไหม
เงี้ยวอ่ะมันสะพานท่าจีนดีกว่า
ไม่ใช่สุดแค่นั้นน่ะ
เออมันน้อยมันน้อย
มันสุดแค่ตรงนั้นเอง
ก็จบไง โอ้โหตอนมันโคตรหมาเลยเอ้ยสามตัว
ว้าย ต้นว้าย
เรา
ไม่
เห็นผลเลยอ่ะ
<laughs> ว้าดูไซส์ดิ
โอ้ยวันนี้ประเด็นเยอะอีกแล้วมึงถ้าเยอะก็นู่นเลยใส่กระติกของน้ำแม่งอีก
พออยู่
ใส่ได้เดี๋ยวไล่ไปเรื่อย
ได้ไปเรื่อยได้ไปเรื่อย
อ้วนว่ะ
ว่าจะไม่ไปท่าจีนแล้ว
อ้วนชิบหายเลย
มันไกลอยู่นะถ้าไปท่าจีน
หรอแล้วแค่นี้หมุนแถวนี้เดี๋ยว จะได้ไปปิ้งย่างบ้านพี่เบิร์ดเลย
เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย
ทำกับข้าวทำอะไรกินกันบ้าง ทางลึกกันเนี่ย
จะเหลือเหรอ
มันลอกใหม่แล้วเนี่ย
มึงล็อกไหม
พัน
ก็
ไม่ได้เว้ยอุ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
โอ้โห
ใหญ่ด้วย
อุ้ยหลายตัวเลย
แต่ตัวด้วย
ก็พี่ต้นหวานปลานะครับ
ทำ
อะไรวะแป๊กๆยังได้
สนับสนุนคือสปอนเซอร์ครับ
โอ้โห
ไม่เรารอสปอนเซอร์อยู่
นี่ครับเราก็กินสปอนเซอร์ก่อนนะครับ
เรา
รอผู้สนับสนุน
รอสปอนเซอร์อยู่
พี่บ้า
ต้องมีแล้วแหละน้ำเนื้อเนี่ยเราถ่ายคลิปบ่อย
ดูดิ อุ้ยสามเลยว่ะ
มาสามเลยเนี่ย สามตัว
ยังไงจะไลฟ์เหรอ
เปล่า
ดูดิแล้วสายไฟไปไหนเนี่ย
เออว่ะ ใต้น้ำเหรอ เอ้างง
มันสุดแค่ตรงนั้นเอง ต้องหายไปเลย
อะไร
ไม่มีตัวเอาเลย
เอ้า
หน้านี่แหละ สวย พี่ทอม
เฮ้ย
โอ้โห หมดคลองเลย
เต็มคลองเลยทีเนี้ย
มาดูเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย นอนอยู่มันนอนอยู่
กูขยับไม่ดังเลย
ได้ครับหนึ่งตัวโอ้ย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 วิ่งขึ้นมาเลย
มาแล้วครับตัวแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว
นี่
<laughs> เรียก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 ต่อ
เรียกมา
เฮ้ยทำไมต้องทองเงียบวะ
มันเผามันลึก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทอม
อะไรทำอะไรวะ
อะไรวะ
ตัดเลย
รถมารถมา
ไม่ต้องเรียกแล้วเบิร์ดไม่ต้องเอาแล้ว มันไม่ใช่กุ้ง
ไอ้
มันไม่ใช่กุ้ง
อะไรดูตัวต้นดิโอ
ไลฟ์สดนี่มึงอายเลยเนี่ย
้
มันไม่ใช่กุ้ง
ใช้สนุกไอ้คนนี้ มัน โอเคผมมีหลบต้นกันด้วย
หลบดิ
เดี๋ยวจะให้พี่ต้นดึงก่อน ตอนมีป่ะ
โอ้โหที่น้ำอย่างลึกอ่ะ
ใครได้ใครได้
โอ้โหตัวเบลอเลย
เฮ้ยของคุณน่ะ
เราทำได้ โอ้ยใหญ่ปลาอ่ะมันกระสูบเยอะ
ใช่ป่ะ
กระสูบเบลอเลย
ใครก็ได้ลงให้หน่อยดิ
ถูกป่ะ
พี่ต้นลงให้หน่อย
ไหน
ลง
ไม่เกี่ยวข้างล่างอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะ แห่แม่งกันหนัก ไอ้อัน เด็กกิ้ง มันติดอะไร
ไป
ตัวใหญ่ก็สูบใหญ่
เดี๋ยวกูขึ้น
ดึงมา
เออก็สูบใหญ่ใหญ่กว่าพี่
ไอ้เหี้ยแม่งปลากระสูบแม่งเขาตกสิบปอมได้เลยเนี่ย
เออเรือปลอมได้ใช่ไหมเขาสูบ
เอ้า
ชอบกินลูกปลาใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ใช่
ไอ้ถอนโต๊ะได้อยู่นะ
ไว้ลาบสำหรับไอ้ปลาเนี่ยมันก้างเยอะเนอะ
ใช่ตระกูลปลาตะเพียนแหละพวกเนี้ย แต่มันล่าเนื้อ
มันปลาร้าเนื้อใช่ไหม
มันชอบอยู่น้ำไหลไหมพี่ต้น
ไอ้กระสูบที่เขาตกไปตกที่กาญจนบุรีเห็นเปล่า
เออ
นี่กระโดอยู่ติดคู่กับพวกเนี้ยมันไล่กินปลา
ใหญ่ ใหญ่
ที่แรกอะ วองพุดพุดเลยนึกว่าปลาอะไร อันนี้ว่าปลานิล กระสูบสองตัวที่สอง
ปลายาก
เฮ้ยกระสูบเหรอเดี๋ยวถ่ายรูปตะลุงนะ
ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใช่น้องไอ้คนพวกตีอยู่ปลอม
โอ้
ตีอยู่ปลอมจะรู้
สวยอ่ะทอม
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ปิ้นปิ้นลื่นก่อน
เลื่อนมาเลื่อน
ไปมาแล้วต้นหนึ่งตัว
มีตึกเว้ย
ต้นได้ปะ
ตัวเล็ก
ทำได้ปะ
มีตึกเว้ย
หูน้ำลึกเนี่ย
มีตึกเว้ย
ลึกเหรอ
มีตึกเว้ย
เฮ้ยหมีตัวนึงตัวใหญ่
ใหญ่กัน
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากเลย
เอา
เอ้ยดูดินี่
นี่ ดูทองคนใหญ่อยู่นี่
ได้ใหญ่ใหญ่
แหใหญ่อะไรเนี่ยแหใหญ่ไม่ได้ตัวเล็ก
อะไรวะ
ลื่นด้วยนะเมื่อกี้ว่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวเมื่อกี้หวัดเต็มแม็กเลยนะ
โอ้ตายตาย
มันไม่ได้มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเนี้ย เอาทีนี้
ไม้สวยอยู่ตรงนี้ รอบที่3ครับ
อ่ะ
จัดไป รอบ3
โอ้โห
โอ้ยไอ้บิ๊กไอ้นั่นน่ะ
ตัวไหนใหญ่อ่ะโอ
นี้่หูแดงกัดเลยอ่ะ
ใครได้อ่ะทอม
ทำได้
ฝีมือ ฝีมือฝีมือ